Let it go, let it go. Эй, Хью Хефнер, yeah, yeah, Хью Хефнер, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип. <clears throat>
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Project War Mobile กันอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันใน part ที่ ห้า แล้ว มาเดี๋ยวเราไปต่อภารกิจกันดีกว่านะครับผม ซึ่งตอนนี้ภารกิจของเรานั้น อยู่ที่ด่านที่ เก้า นะครับผม เราต้องไปเคลียร์ด่านที่ เก้า ให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค เราจะไปตะลุยซอมบี้กันเลยนะครับผม โดยอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมลืมบอกท่านผู้ชมไปอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้ผมได้อาวุธมาใหม่แล้วนะครับผมเป็น เอ เค เอ็ม นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมอัปเกรดนะครับผมมันเลยได้ skin ปืนมานะครับผมเป็น skin ปืนเอ่อเป็นลายพรางนะครับผมลายพรางสีชมพูนะครับผม ซึ่งเหมาะกับตัวผู้หญิงนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาตะลุยด่านที่เก้ากันเลยนะครับผมเรียนแบบการแข่งขันด่วนนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีคนมาเล่นกับเราหรือเปล่าเราลองประกาศหาสิมีใครเล่นกับผมไหมครับเพื่อนๆโอ้ยนั่นไปด่านสิบสองเลยเหรอเนี่ยโอเคเราเล่นเลยดีกว่านะครับผมคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับผมเราไม่ต้องรอใคร แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนก็น่าจะดีนะครับผมเพลินเลยล่ะโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
From what I've been finding, it looks like whatever Delta Corps was manufacturing was something that we were working on as well. Or maybe something we were making for them or with them. I can't find any proof of corporate partnership.
โอเคเคลียร์ตรงนี้
Just watch yourselves. Something fishy is going on.
โอ้ my god ซอมบี้ มีด้านบนด้วย โอเคซึ่งตรงนี้นะครับผม เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง โอ้โห ด้านบน โอเค ตอนนี้ซอมบี้ออกมาแล้วนะครับผมไว้ด้านหลัง มีซอมบี้อีกไหม ได้ยินเสียงอยู่ โอเค จัดการเรียบร้อย โอ้ เยอะ เยอะ เยอะจัด เยอะจัดประหลาดบอกเอาต่อไปไปทางโน้น โอ้โห วนเก่ง โอ้ my god โอ้โห อ้าย โอ้พื้นที่มันแคบเกินนะครับท่านผู้ชม โอ้โห หนอนห้างเช่า หนอนชาเขียวครับไม่ใช่หนอนห้างเช่า โอเค ต่อไป ตรงนี้มีอะไรไหมด้านบน โอ้โห โอเค ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ซอมบี้โผล่มา โอ้โห บอกเลยนะครับซอมบี้เยอะจัด ไม่เหี้ยรำคาญในตัวหนอนชาเขียวมากเลย โผล่มาได้โผล่มาดีจังเลยเนี่ยฮะ โอเค ต่อไปมาตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเจอตัวด้านบนหรือเปล่านะครับผมเอาเจอด้านล่างเฉยเลย โอเคตอนนี้จะมีบอสโผล่มาหรือเปล่า บอสหน้าตาจะเป็นไงไม่ใช่บอสธรรมดา อู้ อู้ my god โผล่มาแบบนี้พี่ก็ทำอะไรไม่ถูกเลยนะสิพี่ ให้ตายแต่พระเจ้า ให้ตายเถอะ จะเยอะไปไหนนะฮะ โอ้พระเจ้านี่มัน โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าอย่า อ้า <laughs> ตายเลย อือหือ
I love waking up to scum-free streets in the morning. Another success.
โอเคครับเราได้จบพอดีเลยนะครับพร้อมกับที่เราได้เสียสละชีวิต อือหือ โอเคครับ ตอนนี้เราได้เคลียร์ด่านที่เก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับภารกิจตรงนี้เลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราทำ quest สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไป ด่านที่สิบงั้นเหรอ โอเคปะเข้าด่านที่สิบกันดีกว่านะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนมาเล่นกับเราหรือเปล่า เราลองประกาศหาสิ มีใครอยากเล่นด่านสิบไหมครับ ฮะ มิกกี้นี่คนไทยหรือเปล่า ก็น่าจะคนไทยเลยครับผม บาร์เทนโด บาร์เทน โดส อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย พาวันมโน พระวะพระวะพระวันมโน พระวันมโน หนึ่งสองสาม คนไทยชัวร์ ชัวร์ป้าเปลือง มีใครอยากเล่นด่านสิบผมไหมครับ ผมอยากเล่นด่านสิบ อ่า ไม่มีเลยใช่ไหมนะ ได้ ได้ โอเคครับ ต่อไปเราจะมาเล่นด่านสิบกันนะครับผม ไม่รู้ว่าด่านสิบนี้จะเป็นยังไงเราก็มารอดูกันเลยนะครับผม อาจจะ ล้มเหมือนตอนนั้นอีกก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเคครับตอนนี้
It looks like whatever they gave the original scum patients, they never tested on animals or synthetics first. That's strange because it's usually standard procedure for experimental procedures and drugs.
โอ้
This keeps getting weirder and weirder.
โอ้โหมีตัวอะไรโผล่มาด้วยเมื่อกี้ ตายแต่พระเจ้า หนอนชาเขียวก็มา โอ้พระเจ้า นี่มันอะไร อือหือ โอ้โห โคตรเปลืองกระสุนเลยบอกเลยตอนนี้จังหวะนี้ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ยตัวนั้นมาซะแบบหลอนเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหแมงป่อง สกอร์เปียน โอ้ด้านบนก็มี โอเค เคลียร์เคลียร์ โอเคโอเค ลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรพอใช้ได้ ซอมบี้ด้านล่างเคลียร์ เหลือด้านบน โอเคโอเคตามมา ซอมบี้ถัง เรียบร้อย หลังจากตรงนี้นะครับเราจะเจอบอสกระโดดลงมา โอ้นี่มันอะไรเนี่ยไอตัวนี้นี่วะ คราวนี้ไม่พลาดแน่นอนคราวนี้ยิงสด ตายตายตอนอย่างนี้ โอเค รอบนี้ไม่พลาดครับรอบนี้บอกเลยผมบวกสด งดเชื่อเบื่อทวง
Pack up and get back here, cadets.
โอเคโอ้โห
Another job well done.
ทำไมด่านเก้ามันไม่ง่ายเหมือนด่านนี้บ้างเนี่ยฮะโอ้โห โอเคต่อไปเราก็ไปรับ เงินกันเลยนะครับผมเพราะภารกิจเราเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออชึบ เอาเย่ ต่อไปจะเป็นด่านที่สิบเอ็ดนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับผมสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ